ออกกำลังกายเดินรอบโรงเรียนแล้วก็มานั่งพักเหนื่อย
Here's Thea.
นั่งพักใต้ต้นสน สนต้นนี้มันใหญ่มาก เดินต่อ บ้านหลังนี้เคยจัดสวนสวย มีเจ้าของก็เป็นโควิดเสียชีวิตไป ส่วนภรรยาไม่เป็นไร ก็เลยบ้านเงียบเหงา ไม่มีคนอยู่ค่ะ บริเวณนี้จะอยู่ใกล้ภูเขา ไฟไหม้แทบทุกปี ไม่มีรถไม่มีคนเดินเท่าไหร่ ทางหลังบ้านก็เป็นสนามกอล์ฟ อากาศแห้งแล้งมากที่ลอสแอนเจลิส ฝนตกนับครั้งได้ ตกเฉพาะหน้าหนาว ซัมเมอร์หน้าร้อนฝนไม่มีเลย ฉะนั้นหญ้าตามภูเขาก็จะเป็นสีเหลือง สีน้ำตาล แห้งกรอบ ยกเว้นสนามกอล์ฟเขาก็บำรุงรักษาให้เขียว นอกนั้นก็เป็นสีเหลืองแห้งกรอบ สนามกอล์ฟหญ้าเขียว ในหมู่บ้านจะมี stop sign ด้วย